ติดบั๊กในดันเจี้ยนตอนที่ 33 ตัวอะไรวะเนี่ย คิคิ อย่ามาหัวล้อย้อกันนะเว้ยสัตว์ประหลาดหน้าโง่ เฮ้ย หนีเร็ว นัมโมเป็น monster ที่อ่อนแอในดันเจี้ยนแต่มันเป็นทั้งเจ้าเล่ห์ และโหดร้าย ถ้าคุณไปดูถูกมันว่าเป็นแค่ monster ตัวเล็กๆคุณอาจจะโดนมันกินทั้งเป็นก็ได้นะ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามทุกภาวะวิกฤต ก็ยังมีโอกาสไงล่ะ เมื่อเผชิญหน้ากับความยากลำบากมนุษย์จะสามารถปลุกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ของพวกเขาได้ เหมือนกับชายคนนั้นปิ้ว ไม่แน่ เด็กคนนั้นอาจจะเติบโตเป็นเหมือนคุณซองวูก็ได้ โอ้ไอเด็กเคี้ยอะไรของแกวะเนี่ย เจ้าบ้าเจ็บจนเกือบจะร้องไห้แล้วนะ ร้องแล้วไม่ใช่หรือไงครับโอ้ย ช่วยผมด้วยเจ้าเด็กเมื่อกี้นี่นาเจ้าหนูตั้งสติก่อนนะคิคิคิเจ้าพวกนั้นพลังแห่ง หมูป่า พี่ชายเก่งสุดๆไปเลย คิคิ ข้างหลังครับพี่ชาย เอานี่ไปกิน ขี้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  เรียบร้อยแล้วสินะขี้ ฮึ ทำไมรู้สึกหนาวแปลกๆไอ้เดินเจ้าหนูนั่น แต่หนูอย่าตามฉันมาเลยฉันกำลังจะไปที่ที่มันอันตรายนะ ตามมาก็มีแต่เสี่ยงไปเปล่าๆและ ฉันเพิ่งใช้พลังเพื่อปกป้องนายไปเมื่อกี้ตอนนี้ฉันไม่มีพลังที่ช่วยนายแล้วนะ และตอนนี้ร่างกายของฉันก็ต้องการสิ่งที่เรียกว่าน้ำตาลด้วยน้ำตาลอะไร หมายถึงอะไรที่หวานๆน่ะหรอครับ ถ้างั้น อันนั้นใช้ได้ไหมครับ ฮะนี่มัน ในดันเจี้ยนแบบนี้อาหารเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ดาอุนพอใจ แต่โชคร้ายที่อาหารปรุงสุกนั้นสามารถดึงได้เพียงรสชาติของวัตถุดิบเท่านั้น เพราะอย่างนั้นดาอุนจึงพยายามตามหาอาหารปรุงรสใหม่ๆนั่นเป็นเหตุผลที่เขาได้ทำตามเจ้าต่ายแนะนำมาอย่างไม่ลังเล ความหวานคือความหมายของความสุข เขาโหยหารสชาติสมัยเด็ก นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมข้อเสนอครั้งนี้ถึงเป็นอะไรที่ปฏิเสธไม่ได้ เจ้าหนูนี่มีน้ำอัดลมแถมยังเป็นขวด 1.5 ลิตรด้วย ผมยังมีอีก2ขวดแน่ ขี้โกงสุดๆ1ขวดต่อวันก็เท่ากับ3วัน เอ๊ะ การฝึกวิเศษอะไรกันครับ เปลี่ยนใจไวจัง ว้าว เยี่ยมเท่า ทีนี้ก็อยู่ในมิติแมปแล้ว minimap แล้ว นี่พี่เป็นใครกันแน่เนี่ยครับ เนี่ย ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนนายนั่นแหละ ไปใต้ดินกันเถอะ ใต้ดินเหรอครับ เจ้าเด็กไม่รู้เรื่องเลยเหรอ พูดจากประสบการณ์แล้ว ใต้ดินนี่แหละเป็นสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดแล้ว ว้าว อยากได้หมอนใหญ่หรือหมอนเล็กล่ะ อันเล็กครับ จัดไป สร้างที่สบายแบบนี้ได้ในทันทีเลย นายถูกอัญเชิญมาที่นี่ตอนกำลังอยู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตเหรอ ใช่ครับผมกำลังมาทำธุระให้แม่ เด็กคนนี้ชื่อโอดองมิน อยู่มัธยมต้นปี2 อายุ 14 ปี เขาเป็นคนร่าเริง ต่างจากภายนอกที่ดูเหมือนคนขี้อาย บางทีเขาอาจจะจำเป็นต้องทำแบบนี้ เพราะมีเพียงผู้ใหญ่เท่านั้นที่สามารถช่วยเขาออกจากที่นี่ได้ และเขาก็เพิ่งเห็นด้านแย่ๆของผู้ใหญ่พวกนั้นมา ฉันเข้าใจความรู้สึกของนายดี ไว้ฉันจะช่วยนายเอง นี่พี่เขาคุยคนเดียวมาตลอดเลยเหรอเนี่ย เราต้องเข้มแข็งเข้าไว้